ก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะคะ อีกครั้งอย่างเป็นทางการนะคะ เริ่มต้นของเรื่องสมุยโมเดลก่อนเลยนะคะ สมุยโมเดลเป็นเรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภคเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเราจะเน้นไปที่บรรจุภัณฑ์แก้วนะคะ ค่ะ ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าแก้วมีคุณสมบัติพิเศษอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ คือเราสามารถนำไปรีไซเคิลกี่ครั้งก็ได้นะคะ โดยคุณสมบัติทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ก็คล้ายๆกับกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์แก้วเนี่ย มันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย อย่างที่บอกข้อดีคือสามารถรีไซเคิลกี่รอบก็ได้ ข้อเสียคือถ้าเราบอกว่าพลาสติกใช้เวลา สี่ร้อย ล้านปีในการย่อยสลาย แก้วนานกว่านั้นนะคะ คือแก้วไม่ย่อยสลาย เพราะฉะนั้นแต่ข้อดีของมันก็คือว่าคงไม่มีสัตว์น้ำอะไรที่ไปรับประทานแก้วเหมือนรับประทานพลาสติก มันจึงไม่เป็นข่าวนะคะ การรีไซเคิลขวดแก้วหรือเศษแก้วก็แล้วแต่เนี่ยมีข้อดีคือมันการเป็นการลดการใช้ทรัพยากร ของโลกนะคะ กำลังการผลิตขวดแก้วในประเทศไทยนะคะ จากโรงงานบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ทั่วประเทศมีอยู่ สามจุดสี่ห้า ล้านตันต่อปีนะคะ ถ้า convert เป็นปริมาณขวดก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านใบนะคะ ง่ายๆค่ะ ในการผลิตขวดแก้วหนึ่งใบ นะคะ เราง่ายๆคำนวณคร่าวๆนะคะ เราจะใช้ ทรายแก้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทรายแก้วเหล่านี้นะคะ มันจะเริ่มต้นมาจากพื้นที่ใกล้ๆก่อนก็คือชลบุรีระยองตราด จนเดี๋ยวนี้ทรายแก้วประเทศไทยก็หมดลงไปเรื่อยๆ เราก็ไปขยับไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน แล้วทางทางใต้ของเราก็ไปถึงจังหวัดชุมพรละ ถ้าเราคำนวณว่าปริมาณ การผลิตขวดแก้วปีหนึ่ง สามจุดสี่ห้า ล้านตันจะใช้ทรายแก้วเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้า คำนวณเป็นพื้นที่ที่ให้ทุกคนจินตนาการง่ายก็คือ เป็นสนามฟุตบอล หนึ่งพันสองร้อย สนาม เราถมที่ด้วยทรายประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ต้องใช้ถึง หนึ่งพันสองร้อย สนามทีเดียวนะคะ การขายสินค้า โดยบรรจุภัณฑ์แก้วของประเทศเรามี โดยขายเป็นมีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งคือขายทิ้งไปเลย กับอีกแบบหนึ่งขายแล้วก็นำกลับขวดกลับมาใช้ ในขวดแก้วที่จำหน่ายกันนะคะ มีสองระบบ ระบบที่หนึ่งเราเรียกว่า take back นะคะ ถ้าเราคุ้นเคยกันก็คือน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลม โซดา แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือน้ำดื่มขวดแก้วนะคะ ของพวกนี้ขายไปนะจะไปในลังพลาสติกในรูปการมัดจำ พอขายไปแล้วก็จะมีร้าน พอส่งไปที่ร้านค้า ร้านค้าก็ ให้ผู้บริโภคบริโภคแล้วก็เก็บกลับใส่ลงมาในลังพลาสติก ร้านค้าผู้ส่งสินค้าไปจำหน่ายก็จะเก็บกลับไป ของพวกนี้จะไม่ค่อยเสียหายค่ะ จะเสียหายประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ สามารถนำกลับมาใช้แล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆวนกันเป็นหลายๆสิบรอบ กลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มที่มีปัญหาคือกลุ่มที่ขายขวดแล้วขายขาดไปเลยนะคะมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งเป็นนำเก็บกลับมาเหมือนกันกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นพวก เครื่องดื่มอื่นๆนะคะเช่นเบียร์เช่นสุราน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ วิธีการนะคะโมเดลของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นจากเราเบอร์หนึ่งนะคะดูก็คือเราผลิตผู้ผลิตขวดแก้วก็ส่งไปโรงบรรจุ พอบรรจุเสร็จก็ส่งไปที่ retailer หรือ wholesaler ก็นะคะเป็นผู้จำหน่ายก็ส่งต่อไปที่ผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคก็จะมีตั้งแต่บริโภคตามบ้านหรือไปบริโภคที่ร้านอาหารนะคะณจุดจำหน่าย แล้วก็จะมีกระบวนการของมันก็จะมีซาเล้งคือซาเล้งนี่ไม่จำเป็นต้องมีสามล้อนะคะบางทีมีสี่ล้อเราก็เรียกซาเล้งบ้านเราเรียกซาเล้งแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงเก็บ collector นะคะ collector ก็คือร้านของของเก่าทั่วไป เก็บแล้วก็ถ้าถ้าของมันเสียก็จะถูกวนไปเป็นเศษแก้วไปที่โรงบรรจุเอ่อโรงผลิตขวดแก้วนะคะแต่ถ้าเป็นดีก็ถูกรีไซเคิลเอ่อ reuse กลับไปที่โรงงานผลิตเครื่องดื่มค่ะ อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องสมุยบ้างนะคะมันเกี่ยวโยงอะไรกับสมุย สมุยนะคะเป็นเกาะ ขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทยนะคะอันดับหนึ่งคือภูเก็ตอันดับสองคือเกาะช้างแล้วก็เป็นสมุยพื้นที่เกาะสมุยมีอยู่สองร้อยกว่าตารางกิโลเมตรมีประชากรประจำนะคะอยู่ หกหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นเองนะคะส่วนที่ไปไปมามาเป็นประชากรแฝงมีอยู่ถึงปีละหนึ่งล้านคนอันนี้คือเหตุการณ์หลังโควิดนะคะ หลังจากที่เกิดโควิดแล้วเราไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่ละนะคะหนึ่งล้านคนที่อยู่ที่สมุยเข้าๆออกๆกันเนี่ย มันก็เลยเกิดฝั่งขวามือคือสิ่งที่ต้องเกิดไปรองรับกับประชากรหนึ่งล้านคนก็คือห้างสรรพสินค้านะคะเราน่าจะมีเซ็นทรัลอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มี ห้างอื่นๆพวกแมคโครนะคะแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่เทศบาลก็คือแปดสิบร้านนะคะแล้วก็มี โรงแรมรีสอร์ทอีกอีกประมาณแปดร้อยค่ะ ด้วยกิจกรรมต่างๆบนเกาะสมุยนะคะทำให้เกิดปริมาณขยะอยู่ประมาณสัก สามแสน ตันต่อปีนะคะก็เป็นปัญหาที่ต้องจัดการแต่น่าแปลกนะคะคือถึงแม้จะมีปริมาณขยะมากขนาดนี้บนเกาะสมุยเองไม่ได้มีเตาเผาขยะแต่เขาใช้เป็นระบบฝังกลบแล้วก็ถ้าเมื่อเร็วๆนี้ถ้าใครจำได้ก็คือมีเรือขนขยะออกจากสมุยแล้วล่มนะคะก็ขยะก็ลอยเกลื่อนทะเลไปนะคะ เมื่อหลายปีก่อนประมาณปี สองพันสิบหกนะคะก็เป็นครั้งแรกที่มี กิจกรรมเราเรียกว่าสมุย Festival นะคะสมุย Festival เนี่ยเป็นเป็นเทศกาลกิจกรรมที่จัดยาวถึงประมาณสักสี่วันมีตั้งแต่วิ่งมาราธอนนะคะมี แข่งจักรยาน มี เอ่อเขาเรียกเหมือน บุฟเฟ่นะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะคะในกิจกรรมพวกนี้จะมีปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีคนมาเพิ่มจากคนหนึ่งล้านคนอีกเป็นหมื่นนะคะ อะไรเกิดขึ้น หลังจากกิจกรรมจบลงก็จะมีปัญหาขยะที่ตกค้างอยู่บนเกาะนะคะเก็บไม่ทันนะคะ เป็นที่มาแล้วถ้าขยะนั้นไม่ไม่ถูกจัดการอย่างรวดเร็วมีโอกาสเสี่ยงอย่างสูงเนื่องจากเป็นพื้นที่เกาะขยะก็จะลอยลงไปอยู่ที่ที่ทะเลนะคะ ถ้าใครทราบเนี่ยคือใครประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลจะพบว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรีไซเคิลหนักๆเลยคือ ขยะมันขยะที่รีไซเคิลได้มูลค่ามันน้อยเพราะนั้นถ้ามันไม่มีระบบการขนส่งที่ไป support เนี่ย ต้นทุนของการขนส่งเองจะทำให้ขยะมาไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการนะคะเมื่อไหร่ที่เขามีกำไรเขาก็เก็บ เมื่อไหร่ที่เขาไม่มีกำไรมากพอเขาก็หยุดเก็บพอเขาไม่เก็บมันก็กลายเป็นขยะ ค่ะ บนสมุยมีปัญหาสองปัญหาปัญหาหนึ่งคือเรื่องการคัดแยกอีกปัญหาหนึ่งคือ ปริมาณรถขนส่งที่วิ่งไปเนี่ยผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องรถขนส่งเนี่ยทราบดีนะคะรถขนส่งเมื่อไหร่ที่ล้อหมุนคือได้เงินถ้าล้อหยุดหมุนก็คือไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นเวลาเขาส่งของไปบนสมุยเขาจะต้องรีบกลับ เพื่อให้ทันเรือเฟอร์รี่นะคะถ้าไม่ทันเรือเฟอร์รี่แล้วเขาต้องตกค้างอยู่วันรุ่งขึ้นเขาจะไม่มีรายได้นะคะนี่คือเหตุที่ทำไมเขาต้องรีบกลับนะคะ หลังจากปีแรกเรามีประสบการณ์แล้วว่ามันมีขยะตกค้างหลังจัดกิจกรรมมากมายสิ่งที่เราไปทำนะคะเราก็ไปพยายาม engage ผู้ที่เกี่ยวข้องสามกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้มาร่วมกิจกรรมในงานสมุยเฟสติวัลนะคะเราก็ร่วมกับ ปีแรกเนี่ยเราไปเองพอปีที่สองเราก็เริ่มชวนพันธมิตรคู่ค้านะคะปีที่ผู้ที่ไปกับเราก็มีบริษัทไทยเบเวอเรจแคนนะคะ ที พี ซี ไปร่วมกับเราในการจัดกิจกรรม กับผู้เกี่ยวข้องก็คือผู้มาร่วมงาน เรามีเล่นเกมนะคะเกมการจะมาเล่นเกมกับเราได้เนี่ยเขาต้องไปเก็บบรรจุภัณฑ์ที่เขาบริโภคแล้วนะคะหรือเพื่อนๆบริโภคแล้วก็รวมกันมาแล้วก็มาเล่นเกมกับเราจะเห็นนะในรูปก็มีผู้สนใจนะจำนวนมากมายนะคะที่มาร่วมงาน กลุ่มที่สองที่เรา engage เข้ามาก็คือเป็น กลุ่มเทศบาลเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะเราไปประชุมร่วมกับเทศบาลกับเจ้าร้านค้าของเก่าบนเกาะสมุยเพื่อจะไป วางแผนร่วมมือกันในการบริหารจัดการขยะนะคะเราก็จัดกลุ่ม งานพอแล้วก็ร่วมมือกันด้วยกันตั้งถังขยะแยกชนิดประเภทขยะนะคะหลังจากที่ถังขยะเต็มก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จเลยทันทีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของ ร้านค้าของเก่ารีบรับของเก่าพวกนี้กลับไปทันทีนะคะก็เพื่อไปรีไซเคิลต่อ กลุ่มที่สามซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญที่สุดก็คือกลุ่มร้านค้าของเก่าบนเกาะสมุยเองซึ่งมีอยู่ประมาณสิบกว่ารายนะคะ เราเข้าไปสัมภาษณ์เขาลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ว่าปัญหาพวกเขาที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็เป็นตามที่เราคิดนะคะ คือปัญหาของเขาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถขนส่งที่ไม่มีเพียงพอ แล้วก็ต้นทุนสูงค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาดีไซน์กันที่บริษัทว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปช่วยเขาเนี่ยเพื่อให้จัดการเคลียร์ปัญหาพวกนี้ได้เราต้องทำยังไง นะคะเราก็ ไปร่วมกับบริษัทขนส่งของในเครือนะคะ เรื่องที่เราทำก็คือเราไปออกแบบกันว่าเราจะเอาไม้พาเลตไปวางที่ตามร้านค้าเหล่านี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอารถไปแล้วก็ไปรอขึ้นของให้เต็มคันรถได้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะวิธีการของเราคือเราเอาไม้พาเลตไปวางเลย แล้วร้านค้าพวกนี้พอเขาซื้อรับซื้อขวดกลับมาแล้วเนี่ยเขาใส่ลังไว้แล้วเขาเรียงไว้ เรียง ครบเต็มปุ๊บทุกวันเนี่ยทุกเย็นพอเราส่งสินค้าตอนเช้า แล้วเราก็ตอนบ่ายเราก็จะวนรถกลับมารับ ขวดจากร้านค้าพวกนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็กลับนะคะ ก็หลังจากที่เราดำเนินการไปพวกนี้ค่ะคือขั้นตอนเนี่ย ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้าที่เราจะไปจัดกิจกรรมพวกนี้กับชาวชาวผู้ร้านของเก่าบนเกาะสมุยเนี่ย เราสามารถเก็บขวดเทียบกับปริมาณที่เราส่งไปขายอยู่ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากที่เราไปดำเนินการเนี่ยผ่านไปได้สักประมาณสัก หนึ่งปีนะคะ ปริมาณการเก็บกลับเนี่ยคือเราเขาสามารถสร้างกำไรให้ตัวเขาเองได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นปริมาณเก็บกลับเนี่ยตอนนี้เราบอกว่าเราเราเคลมว่าเราเก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งไปร้อยเก็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมายความว่ายังไงคือเราเก็บของคนอื่นด้วยนะคะแต่เก็บของคนอื่นในรูปของของเศษแก้วนะคะเราใส่ในถุง jumbo bag เก็บมาด้วย คือเก็บของเราเองไม่พอแล้วยังช่วยเก็บของคนอื่นด้วยนะคะก็เก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นรูปขวดแล้วก็เป็นรูปเศษแก้ว รายได้ที่สู่ชุมชนบนเกาะสมุยนะคะก็สามปีที่ผ่านมาก็คือ ยี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ คิดเป็นถ้าเราเราพูดคำเรื่องความยั่งยืนเราอดพูดไม่ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ตันคาร์บอนนะคะที่เราสามารถลดไปได้ แล้วก็รายได้เหล่านี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่บนชุมชนบนสมุยค่ะ เรื่องที่เราคิดต่อไปก็คือว่า คงไม่ใช่สมุยที่เดียวที่มีปัญหาแบบนี้ อาจจะมีที่อื่นๆอีกที่มีปัญหา เราก็เตรียมลงพื้นที่อื่นอีกนะคะ เพื่อจะไปหา ทางช่วยคนเหล่านี้จัดการเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและชุมชนนะคะ
ไปบ้าน
ก่อนที่จะถึงวิดีโอนะคะ ก็ขอจะฝากเรื่องไว้สั้นๆนะคะ คือ เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ คงไม่ใช่ปัญหาของผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่งนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับทุกคนนะคะ ในการเป็นส่วนเล็กๆของสังคมในการช่วยเหลือกันนะคะ เราเริ่มจากที่บ้านของเรา ปลูกจิตสำนึกของคนในบ้าน คนในรอบตัวของเรา แล้วเราร่วมกันที่จะไปจัดการในภาคที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คือภาคของประชาสังคมนะคะ สุดท้ายนี้ขอปิดท้ายด้วยวิดีโอ ซึ่งเป็นวิดีโอที่คลิปที่เราถ่ายมาจาก ผู้ประกอบการร้านค้าของเก่าบนสมุย เขาพูดถึงสิ่งที่เราไปช่วยเขาทำนะคะ แล้วก็ท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ หวังว่ามีโอกาสพบกันอีกค่ะ
ไปบ้านลูกค้าบางทีเอาทีม
อ้าวอุ้ยมันไม่ไป โอเคค่ะ
ไปบ้านลูกค้าบางทีเอาทีมเขี่ยให้เราแต่เราก็ต้องทน ถ้าเกิดถ้าบริษัทไม่มาช่วยเราแล้วหรือว่าไม่มีคนเข้ามาช่วยแล้วพี่
ค่ะ
เราก็ต้องเดินงมทางเองหน่อย
ใช่ค่ะ
จ้างมทางเองหน่อยถ้าเขามานำทางให้เราไปก็โอเค
ค่ะ
เราลองก่อนลองก่อนไปบ้านลูกค้าบางทีเอาทีมเขี่ยให้เราแต่เราก็ต้องทนเพราะว่าเราทำงานนี้แล้ว
อืม อืม
อ่าเราต้องเก็บ
ครับ
เราต้องเก็บเอามา ให้เฉยๆดีใจ ถ้าขายก็ซื้อให้ถูกไว้
อืม อืม
คนอื่นเขาไม่ได้คัดแยกขวดดีทำทำแบบว่าคล้ายๆกับแยกออกของมีราคา
ครับ
เขาทำรวมกันเป็นเศษแก้วเขาก็ขายไม่ได้เราแยกได้ไง
ครับ
อืม
อ่าเราแยกได้ขวดดีเราก็เอาไว้ใส่ใส่เอาราคาอ่าจากที่เราขายได้สองบาทห้าสิบเราขายเป็นลังอ่ะเราได้กิโลเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
อืม
ถูกกิโลละห้าหกบาทอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมูลค่าให้เราเอง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่เราต้องพลิกแพลงให้ให้เป็น
ค่ะ
บางครั้งอ้าวไม่ได้เรียนหรอกแต่ว่า
อืม
งานทำให้เรา
มีประสบการณ์อืม
อ่าประสบการณ์งานทำให้เราเกิดรู้ว่ามันอะไรได้อะไรไม่ได้เราต้องทำแต่ทีนี้กว่าจะรู้ว่าถูกนั้นผิดไปนานแล้ว
ค่ะ
เจ็บ
ใช่แล้วจ้ะเจ็บเยอะด้วยแล้วก็สู้ไม่ได้
เจ็บเยอะ ครับ ครับ
อะไรมันจะไม่ดีไม่ดีเราก็ยังมีพี่ช่วยเราอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ทางบริษัทก็ยังช่วยเราช่วยหนุนช่วยอะไรคือเขาให้คำแนะนำเราทุกอย่างมีอะไรก็โทรหาพี่เขามีอะไรก็โทรหาคุณนิพนธ์คุณบุญเอง
ค่ะ
ค่ะโทรหาทุกคนเพราะว่าถ้าเราคิดไม่ออกจริงๆบางครั้งเราไม่รู้จะปรึกษาใคร
ค่ะ
พ่อแม่เราก็ไม่ได้มาทำด้วยอ่าทีนี้เราก็ไม่มีใคร
ครับ
นอกจากโรงงานบางโรงงานเขาก็ไม่รับเราเลยบางโรงงานเขาก็เออช่วยเราอ้าวคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้นะมันถึงจะออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เอากลับมาคิดอีกทีเออถ้าทางบริษัทเขาช่วยเรานะเราก็พยายามทำ
อืม
ทำไปก็ถือว่าดีดีมากๆเลย ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจมาอย่างนี้ไม่มีคนมาช่วยหรือไม่มีคนมาดึงฉุดเราขึ้น เราก็จะอยู่ที่เดิม
ครับ
ไปไหนไม่เป็น
ครับ
ค่ะเหมือนคนตาบอดข้างนึงไปไม่ได้ <laughs> ตอนนี้เราสู้ไม่ถอยแล้ว
ครับ
ค่ะ
เน
อ่าสู้ไม่ถอ่ยแล้วถอยไม่ได้ด้วย <laughs>
ค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับสมุยโมเดลค่ะต้นแบบการจัดการบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภคเพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณสุทธิพันธ์นุชฉายาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการพัฒนาธุรกิจและสื่อสารองค์กรบริษัท ซี เอ ไอ จำกัดขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรท่านแรกด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ สมุยโมเดลจบไปแล้วนะคะ เห็นได้ว่าน่าสนใจมากๆ และไม่เพียงแค่แต่สมุยนะคะ ตอนนี้เราสามารถ apply ไปที่อื่นๆได้เช่นเดียวกันด้วยค่ะ